นะ เดี๋ยวพี่นิ่งๆนิดนึงนิดนึง
ร้อยเวร ร้อยตำรวจโท ศักดิ์ชัย
ไปไหนมาเนี่ยรถคันนี้ไปไหนมารถตู้โดยสารมาหรือว่ารถเที่ยวรถไหน
รถเนี่ยเหรอ
ครับ
เป็นรถเหมานะ ใช่ฮะ
ไม่น่าจะเป็นรถโดยสารนะพี่เพราะว่ามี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 หลาย
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นป้ายมันไม่ได้ป้ายนี่อะเนาะ
มีครับ
อืม
มันป้ายมันไม่ได้ป้ายเหลือง
สมศรี
ครับอันนี้เบื้องต้นของสาเหตุเนี่ยการเกิดเนี่ยเพราะอะไรฮะ
รถ ไอ้สิบล้อสิบแปดล้อจอด
ครับผมไม่ทราบชื่อนะหญิง
อยู่ข้างทางอะเนาะ แล้วรถตู้วิ่งมาใน
ชมพูนะฮะ
วิ่งมาวิ่งมา
ครับผมเสื้อชมพู
แต่แต่สิบแปดล้อจอดอยู่ มันไม่ชิดขอบทางอะเนาะ
โอเคครับทรัพย์สินอยู่นี่นะจ๊ะ
จอด
ครับผม
จอดอยู่ใน
อันนี้ชายนะครับผม
ในทาง
คือกินเลนมาครึ่ง
พี่เอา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 หลักๆเลย
กิเลนมาครึ่งหนึ่ง
อืม
ชาติชนัยเชยประเสริฐนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้มีสัญญาณ
ชาติชนัยครับผม
อ๋อไม่เปิดสัญญาณด้วยครับ
คือมันไม่มีสัญญาณให้ทราบ
บอกเส้นทางสัญญาณ
คือก็ไม่มีสัญญาณให้ทราบว่าจอดเสียอยู่
อืมอ๋อนี่เขาบอกว่าเสียนะฮะ
รถ
ครับคนขับบอกเสีย
รถจอดรถจอดเสียอยู่
เจอเชยประเสริฐนะครับ
อ๋อ
เบื้องต้นนะ
ครับ
นะฮะเอาตรงนี้เลยครับเอาตรงๆเลย
อันนี้เราจะดำเนินคดีกับคนขับ
มีโทรศัพท์มีอะไรไหมครับสังเกต
ยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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  สอบถามสืบสวน
นักศึกษาอยู่ครับผม
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนเท่าไหร่
เบื้องต้นตอนนี้เนาะเบื้องต้นตอนนี้ก็เก้า
ครับมีผู้บาดเจ็บเท่าไหร่ครับ
ตัวเจ็บตอนนี้สี่
เดี๋ยวก่อนก่อนถ้านักศึกษาเราต้องล็อกไว้เป็นคนก่อนว่า
งั้นต้อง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 คนนี้คนนี้
ที่เป็นนักศึกษานะ
ตรงนี้นะ
นะเฮ้ยคนนี้ไม่มีบัตรนะเฮ้ยมีดิมีดิ ทรัพย์สินเขาไปไหนแล้วล่ะลองลองลองขี้ดูมีบัตรนักศึกษาไหมครับแล้วเดี๋ยวแยกเคสอีกทีหนึ่ง
เอาไปดูเลยยุงหลังยุงล่างยุงล่างอ่ะยุงล่างอ่ะ
ใครก็ได้ครับ
เดินเรือพาณิชย์
อ๋อ